ทบทวนโอวาท วันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2567 อย่าขาดวันอาทิตย์ต้นเดือน วันอาทิตย์ต้นเดือนอย่าขาดกันนะ บุญนี้เป็นบุญใหญ่ จริงๆ คุณยายทองสุข สำแดงปั้น และคุณยายจันทร์ขนนกยูงของเรานี่แหละ ท่านได้ค้นพบ การบูชาข้าวพระนี้ โดยดำริของพระเดชพระคุณ พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่สด จันทสโร ซึ่งท่านก็รับรอง คุณยายอาจารย์ ท่านผูกพันกับบุญนี้มาก ก่อนจะละโลก ท่านสั่งเอาไว้ว่า เมื่อท่านละโลกไปแล้ว อย่าทิ้งการบูชาข้าวพระนะ เพราะกว่าจะค้นคว้ากันมาได้ มันไม่ใช่ง่าย และนี่เป็นทางมาแห่งบุญ ที่ใช้คำว่า อสงไขยอัปปมาณัง คือ บุญมากมายก่ายกองเหลือเกิน ทีนี้ ถ้าพูดไปว่า ได้ขนาดไหนเนี่ย มันฟังดูเหลือเชื่อ แต่มันก็เป็นความจริงนะ ตอนนี้ เราเข้าใจระดับนี้ ก็ให้ปลื้มปิติยินดีขนาดนี้กันไปก่อน สักวันหนึ่ง เมื่อเราขยันปฏิบัติธรรม ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ได้ศึกษาวิชาธรรมกาย ตอนนั้นแหละ เราจะได้รู้เห็น ได้ด้วยตัวของเราเอง แล้วจะซาบซึ้ง ถึงสิ่งที่หลวงพ่อได้พูดทุกครั้ง เกี่ยวกับเรื่องการบูชาข้าวพระ และมหาปีติจะเกิดขึ้นกับเรานะจ๊ะ ตอนนี้เราเข้าใจแค่นี้ ฟังแล้วก็เชื่อกันไปก่อน แล้วก็มาเถอะ บุญประจำเดือนอย่าให้ขาด ทั้งตัวเรา และหมู่ญาติผู้มีบุญทั้งหลาย เราไปชวนกันมา ผู้ที่ยังไม่ได้มาให้มาเถอะ เราจะมาคอยอนุโมทนาบุญอยู่ที่บ้าน มันสู้มาเองไม่ได้ ยกเว้นเราติดภารกิจ มีความจำเป็นจริงๆ เจ็บไข้ได้ป่วย หรือที่บ้านไม่มีคนดูแลรักษา เราก็แบ่งกันมา มาที่วัดส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งอยู่ที่บ้าน อย่างนั้น เราก็อนุโมทนาบุญได้ พวกเราก็เอาบุญไปฝาก แต่ดีที่สุดมาเองนะจ๊ะ ถ้าบุญประจำอาทิตย์ ทุกอาทิตย์ เราก็ต้องมาปฏิบัติธรรม อย่าให้ขาดกันเลยนะจ๊ะ เพราะว่า เรายังไม่เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว การนั่งตามลำพังที่บ้าน มันก็ดีนะ แต่เราจะยืนยันรับรองตัวเราเองได้อย่างไรว่า จะนั่งกันทุกวัน และทุกครั้งที่นั่ง จะไม่หลับ ไม่ง่วง ไม่แพ้หมอนกันเสียก่อน เพราะฉะนั้น มาเถอะ มานั่งร่วมกันที่วัด รับรอง1 ชั่วโมง ดีกว่านั่งที่บ้านนานทีเดียวนะจ๊ะ ฉะนั้น ทุกอาทิตย์เรามานั่งธรรมะ มาประพฤติธรรมด้วยกัน จะได้เห็นหน้าเห็นตากัน เป็นพลังหมู่ และเกิดกำลังใจในการปฏิบัติธรรม โอวาทหลวงพ่อธรรมชโย 5 มกราคม พุทธศักราช 2546
เฮ้เธอทำไมงานเธอถึงเยอะจัง โอ้เธอแบบนั้นทำงานกันล้นตลอดทั้งปีหน้าตานี่ไงก็ดูเหมือนจะไม่ดี วุ่นวายอย่างนี้เห็นอย่างนี้ต้องพักสักวันเข้าวัดวันหยุดด้วยใจแค่คิดก็ใจโตโต มาทำแล้วใจสุขโขจิตใจสบายเข้าวัดทำบุญเรื่อยไปเข้าวัดทั่วไทยทุกที่ เคยไปดูหนังฟังเพลงแต่ละทีไม่เห็นจะมีทางคลายทุกข์เลยแต่พอทำบุญแล้วใจมันอิ่มเหลือเกินบุญมาคอยเสริมเติมบุญจริงๆมีวันที่หยุด เมื่อใดจะไม่ยอมไปไหนกลัวตกบุญจริงๆรีบมาเข้าวัดกันเถิด เฮ้เธอที่ฉันตั้งใจเสมอมา มาวัดเถิดนาเตรียมความพร้อมให้บุญหนุนใจก็ไปแล้วได้ทำความดีทั้งหัวใจ สวดมนต์เรื่อยไป เลิกงานแล้วมาได้นะเธอ เสียงธรรมนำใจรีบมา เพราะซึ้งเข้าไปข้างใน จะทำอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยน ได้ผลบุญกันทุกคน เห็นภาพปลื้มใจชื่นชม เชิญมาเข้าวัดวันนี้มาสั่งสม ใจใสสวดมนต์สุขใจนะเอ่ย บุญอะไรบุญอะไรบุญอะไรก็ทำ ทำใจเข้ากลาง ทำไมปลื้มใจบุญอะไรโตโตบุญอะไรก็ทำ ทำใจเข้ากลาง ทำไมปลื้มใจบุญอะไรโตโตบุญอะไรก็ทำ ทำใจเข้ากลาง ทำไมปลื้มใจบุญอะไรโตโตบุญอะไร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  พากันไปพากันไป แต่พอทำบุญแล้วใจมันอิ่มเหลือเกิน บุญมาคอยเสริมเติมบุญจริงๆ มีวันที่หยุด เมื่อใดจะไม่ยอมไปไหน กลัวตกบุญจริงๆ แต่พอทำมาแล้วใจมันอิ่มเหลือเกิน บุญมาคอยเสริมเติมบุญจริงๆ มีวันที่หยุด เมื่อใดจะไม่ยอมไปไหน กลัวตกบุญจริงๆ รีบมาเข้าวัดกันเถอะ
สาธุ